สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกับฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันทน์ ร.เอกวัฒน์ นำเรื่องราวของคุณมิตรชัยบัญชาและคุณกิ่งดาวดารณี มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในบันทึกชีวิตรักมิตรชัยบัญชาโดยกิ่งดาวดารณี ขอบคุณน้องแอนลูกสาวของพี่ออสกิ่งดาวนะครับที่เป็นทายาทโดยสมบูรณ์ได้กรุณาเอื้อเฟื้ออนุญาตให้ใช้ลิขสิทธิ์นี้อ่านออกอากาศได้นะครับส่วนใครจะซื้อไปทำหนังทำละครก็ติดต่อผมมานะครับเดี๋ยวผมจะประสานกับลูกสาวพี่ออสกิ่งดาวให้ขอบคุณท่านอาจารย์พยาวพัฒนพงศ์ขอบคุณ ภาพต่างๆของพี่เชษฐ์ทาง Google ทาง Facebook หรือทางอื่นๆที่ผมได้มาโดยเฉพาะภาพของหอภาพยนตร์ตอนนี้เยอะมากชมรมหนังเก่าชมรมหนังกลางแปลง เชื่อไหมว่ารูปของมิตรชัยบัญชาเนี่ยเป็น พระเอกคนเดียวที่มีรูปอยู่ใน Google เนี่ยเป็นล้านล้านรูปเลยนะแต่มันจะซ้ำกันไปซ้ำกันมาแต่ว่าตอนนี้ทยอยออกมาเยอะโดย ทางหอภาพยนตร์เนี่ยนะฮะ ซึ่งก็ต้องขอบคุณนะเจ้าหน้าที่หอภาพยนตร์ตอนนี้เขาแข็งแรงมากมีหนังมิตรชัยบัญชาเก่าๆย้อนไปเป็นสิบปียี่สิบปีให้เราได้ดูกัน สามสี่สิบ ปีก็มีนะฮะโอ้เยอะมากเลยนะขอบคุณมากที่เราได้เห็นบางฟิล์มเนี่ยโหเขากว่าจะเอามาทำเป็นหนังฉายให้เราดูได้เอามาทำก๊อปปี้ได้นะ เขาใช้ความพยายามกันมากเลยเก่งจริงๆครับเก่งจริงๆขอปรบมือให้เลยครับนะสักวันหนึ่งผมจัดรางวัลอะไรนะผมจะไปตามท่านมารับรางวัลเนี่ยมากันเลยนะครับอ้าวต่อกันเลยครับต่อกันเลยนะ ก็เป็นตอนที่พี่ออสเขาจะตัดสินใจไปอยู่กับพี่เชษฐ์แล้วเขาขอพี่เชษฐ์มิตรชัยบัญชาสามข้อ นะ ข้อหนึ่งข้อสองผมอ่านไปแล้วในตอนที่แล้วข้อหนึ่งคือพี่ออสเขาบอกเลยว่าถ้าเขามาอยู่ด้วยเนี่ยนะเขาจะไม่หุงข้าวไม่ทำกับข้าวไม่ซักผ้าไม่ถูบ้านไม่ล้างรถ นะเพราะว่า เขาถ่ายหนังถ่ายละครมามันล้าจนไม่ไหวแล้วอยากให้เขาทำตรงนี้เลยพี่เชษก็โอเค อันที่สองถ้าจะมีผู้หญิงขออย่าเป็นผู้หญิงในวงการ เพราะมันบาดใจบาดตากันนะนะ แล้วก็ถ้าเป็นคนอื่นนอกวงการ นะ ซื้อกินได้ อย่าเลี้ยง ขอเลย เพราะว่ายังไม่อยากเป็นเมียหลวง เขาบอกอันนี้อาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้กับอีกข้อนี้แหละนะพี่เชษก็รับปากอีกข้อสุดท้ายที่ผมจบเอาไว้ตอนที่แล้วที่ติดท่านผู้ฟังไว้นี่แม่ ผมบอกว่าอยากจะฮาจริงๆข้อนี้พี่พี่ออสก็บอกงี้ครับข้อที่สามพี่ออสบอกว่าข้อที่สามออสขอพี่เชษเลยนะพี่เชษถามข้อที่สามมันอะไร นะ ข้อสาม ออสชอบซื้อหวยอย่างเดียว อย่างอื่นเล่นไม่เป็น ใช่ จะซื้อก็ไม่ได้มากมายอะไรงวดละหนึ่งร้อยสองร้อย แหมพี่ออสบอกว่าถ้าไม่ซื้อแล้วมันนอนไม่หลับ นะ ข้อนี้เราควรจะตกลงกันซะก่อน ถ้ารับไม่ได้ก็จะไม่ขออะไรอีก พี่เชษฐ์ฟังข้อเสนอแล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่าเอาเอาเอาได้ นะเนี่ยได้ได้ทั้งสามข้อแต่พยายามถามซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าออสมีอย่างอื่นอีกไหม ผู้เขียนเดาใจได้ว่าเขาคงข้องใจว่าทำไมไม่เรียกร้องเรื่องเงินเรื่องทอง ใช่ในที่นี้ไม่ได้พูดกันถึงเรื่องว่าพี่ออสต้องซื้อแหวนเพชร เอ่อพี่ออสเอ่อพี่นะเขาต้องพี่ออสต้องจะเอาแหวนเพชร จะเอาต่างหูเอาสร้อยข้อมือโน่นนี่นั่นไม่มีเลยนะ หรือว่าขอเครื่องประดับอย่างที่ผู้หญิงคนอื่นก็ชอบกันน่ะ แต่ความจริง การยื่นข้อเสนอในครั้งนี้ ทำให้พี่เชษฐ์ยิ่งเกิดความสงสารและเพิ่มความรักมากขึ้นเพราะ เชื่อและ คิดว่า ออสเนี่ยเป็นคนมักน้อย นะความจริงข้อเสนอที่พี่ออสพูดเนี่ยก็มันก็เป็นการ เสนอในข้อ วัดปฏิบัติในการอยู่ร่วมกัน คนเราเนี่ยข้าวของเงินทองของนอกกายเนี่ยนะท่านผู้ฟังลองคิดตามผมนิดหนึ่งนะขอแทรก มันไม่ไม่สำคัญหรอกนะ มันจะมีโทรทัศน์มีตู้เย็นพัดลมมีแอร์มีอะไรก็ตามที มันมีมันของพวกนั้นนะมันต้องมีกันมันก็มีมันถึงเวลามีมันก็มีของมันน่ะนะมีตังก็ไปซื้อมา แต่ว่าไอ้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 จิ๊บจ้อยที่พี่พี่ออสพูดมาอะไรนะมันเรื่องใหญ่นะ ไอ้หุงข้าวทำกับข้าวอยู่บ้านอยู่ด้วยกันแบบไหนยังไง ถ้ามันมันมันโอเคด้วยกันไม่ได้ตื่นเช้าขึ้นมาทำไมเธอไม่ทำกับข้าวทำไมเธอไม่หุงข้าว ทำไมเธอไม่ซักผ้าไม่ถูบ้านปล่อยบ้านเลอะเทอะสกปรกมีแต่ฝุ่นที่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจกันตรงนี้แล้วเออตกลงกันแล้วนะก่อนจะมาอยู่ด้วยกันมันก็มันก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรเพราะทำงานนอกบ้านไม่เป็นเวล่ำเวลาด้วยกันทั้งคู่ ใช่ไหม อ้าวฟังพี่ออสพูดต่อเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดมาก ก่อนจะเข้าไปพักพิงในฐานะสะใภ้ของป้า คือก็บอกแล้วพี่เชษฐ์เขาเรียกแม่เขาว่าป้าเพราะป้าเขาแม่เขามีสามีใหม่ พี่เชษฐ์กับผู้เขียนก็ไปกราบขอพรหลวงพ่อที่วัดแคนางเลิ้งในตอนเช้าตรู่ของวันหนึ่ง นะหลวงพ่อองค์นี้ยังมีรูปน่าจะเป็นรูปปั้นนะอยู่ที่วัดแคเนี่ยถ้าหากว่าท่านไปท่านก็ลองไป เดินถามหลวงพ่อดูนะครับว่า หลวงพ่อทูบหลวงพ่อองค์นี้ท่านชื่อทูบนะ หลวงพ่อองค์นี้เป็นที่นับถือของพี่เชษฐ์แล้วตอนพี่เชษฐ์ตายเนี่ยเขาก็เอาศพมาที่วัดแคนางเลิ้งนี่นะ ตั้งไว้ที่วัดนี้ นะก็ไปกราบหลวงพ่อทูบ เมื่อหลวงพ่อทราบถึงจุดประสงค์ของพี่ออสกับพี่เชษฐ์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อท่านก็ให้ศีลให้พรประพรมน้ำมนต์แล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้ทั้งสองคน พี่ออสบอกว่าครั้งนั้น ถือว่าเป็นเลิกการแต่งงานโดยไม่เป็นทางการก็ว่าได้ ผู้ที่รับรู้เป็นพยานก็คือเพื่อนชายเก่าแก่ของพี่เชษฐ์คนหนึ่งคือคุณประเทืองตรีเมฆ พี่เทืองเนี่ยเขาเป็นทหารอากาศนะ นะปัจจุบันพี่เทืองเสียไปแล้วตอนที่เสียก่อนพี่ออสอีกนะครับ พี่เทืองเนี่ย ผมเคยเจอพี่เทืองอยู่ครั้งสองครั้งเองนะฮะ คุณเทืองมีกิจกรรมมากมายเกี่ยวข้องกับเราสองคน ทั้งเรื่องเศร้า เรื่องสนุกขบขันและเสี่ยงตาย ส่วนผู้ใหญ่ที่ยอมรับคือป้า ก็คือแม่ของพี่เชษฐ์แล้วก็ลุงก็คือสามีใหม่ของแม่พี่เชษฐ์นะครับ สำหรับพ่อนั้น นะใช้ชีวิตอยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเราได้มีโอกาสไปกราบเยี่ยมเยียนท่านในเวลาต่อมา คือพี่เชษฐ์เนี่ยเป็นคนอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี วัดอะไรสักอย่างนะผมเคยไปวัดเนี่ยมีหุ่นพี่เชษฐ์อยู่ด้วยนะฮะ เลยจังหวัดเลยตัวจังหวัดเพชรไปถ้าเราขาไปที่จะมุ่งหน้าไปหัวหินเนี่ยไปอำเภอท่ายางนะ วัดนี้อยู่ทางด้านขวามือต้องไปกลับรถมานะฮะวัดนี้เป็นวัดที่รู้สึกพี่เชษฐ์จะเคยเป็นเด็กวัดอยู่ที่นี่นะฮะตอนนั้นชื่อไอ้ทิ้งมั้ง ประมาณนี้นะครับ วันเริ่มต้นชีวิตคู่ ของพี่ออสกับพี่เชษฐ์มิตรชัยบัญชากับกิ่งดาวดารณี คือวันที่ยี่สิบหกมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหก หลังจากพบปะกันครั้งแรก จนถึงวันสำคัญนี้ นับได้สองปีกว่าๆการเริ่มชีวิตใหม่ครั้งนั้นผู้เขียนยอมรับว่าเริ่มจากความรัก แต่ด้วยวัยเพียง นะยี่สิบปีกว่าๆทำให้เกิดความหวั่นไหวเป็นระยะระยะ เพราะการตกลงปลงใจครั้งนี้ผู้เขียนวางเดิมพันด้วยชีวิต และอนาคต ของตัวเอง เราสองคนมีงานกันล้นมือ พี่เชษฐ์เคยขอร้อง ต่อมาก็เป็นการบังคับให้ผู้เขียนเลิกอาชีพการแสดง โดยให้เหตุผลว่างานของพี่เชษฐ์มากมายอยู่แล้ว เงินทองที่ได้รับก็พอเพียงสำหรับครอบครัว ไม่อยากให้ผู้เขียนเหน็ดเหนื่อย คือคำขอร้องของมิตรชัยบัญชาที่ขอร้องให้พี่ออสเลิกเล่นหนังนี่ ไม่เกิดผล เพราะว่า เพราะว่าพี่ออสก็มีเหตุผลนะครับคือพี่ออสบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ชอบนั่งอยู่เฉยๆและรับเงินค่าเลี้ยงดูทั้งๆที่มือเท้ายังสมบูรณ์ สมองยังไม่ฝ่อ และข้อสำคัญไม่อยากเป็นผู้หญิงคล่ำครึอยู่กับบ้าน ไม่แน่ว่านานๆไปพี่เชษฐ์จะเกิดความเบื่อหน่ายหงุดหงิด ผู้เขียนคงไม่สามารถนั่งรับอารมณ์และคำพูดที่ไม่สนอโสดได้ ถึงตอนนั้นอยู่ก็ไม่ได้ไปก็ไม่ได้ แล้ว พี่ออสเอง พูดว่าแล้วฉันจะทำยังไง พี่เชษฐ์เองจริงจังมากกับการบังคับให้พี่ออสเลิกทำงาน นะน้ำเสียงที่พูดบ่งบอกถึงอาการข่มขู่ หวังที่จะให้พี่ออสเนี่ยยินยอมแล้วก็ปฏิบัติตามคือไม่เอาแล้วออสไม่ต้องรับนะหนังไม่เอาแล้วพอแล้วอยู่บ้านแล้วกัน พอแล้วเงินทองแล้วก็มีแล้วไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใคร นะคือไม่ให้ไม่ให้เล่นแล้วพอแล้วพอพอพอ พี่ออสเขียนว่าจำไว้นะ พี่จะไม่มีวันสนับสนุนออส ให้กับผู้สร้างบริษัทไหนทั้งนั้น เก่งจริงนะ เก่งจริงก็หางานเอาเอง แน่ <laughs> เป็นผู้มีอิทธิพลในครอบครัวซะอีกนะ นะ คือ คือห้ามตัวเองไม่พอนะพี่เชษฐ์ เองแถมจะไปบอกเจ้าของหนังว่าอย่าจ้างเลยอย่าจ้างกิ่งดาวนะถ้าจ้างกิ่งดาวนะจะไม่เล่นให้เลยนะพี่เชษฐ์ต้องพูดอย่างนี้แน่ๆเลย <laughs> ต้องพูดอย่างนี้แง่ๆเลยนะอ่ะถ้าเอากิ่งดาวเล่นเหรอเอางั้นมิตรชัยบัญชาไม่ต้องเล่นไปเล่นพระเอกคนไหนก็ไปเล่นใช่ไหม <laughs> แล้วมิตรชัยบัญชากับกิ่งดาวใครก็ต้องจ้างมิตรจริงนะ เฮ้ยพี่เชษฐ์นี่แสบจริงๆนะ นะเอาแล้วก็บอกเลยถ้าอยากเล่นก็ไปหางานเอาเองนะแน่จริงก็ไปหางานเอาเองสิ เมื่อถูกปิดหนทางทำมาหากินอย่างนี้ พี่ออดก็บอกว่าใครบ้างว่าจะไม่โกรธ พี่ออดก็โกรธ ก็ไม่เป็นไรนี่คะ เพียงพี่เชษฐ์วางเฉยก็พอ <laughs> อย่าแกล้งกันไม่สนับสนุนก็ไม่เป็นไร แต่อย่าประกาศ ตัดกันแบบว่าไม่เล่นหนังกับออส ไม่ให้ <laughs> ไม่ไปเล่นหนังเรื่องที่ออสเล่น เพราะเรื่องเนี้ยออสสู้พี่เชษฐ์ไม่ได้ แต่ด้วยความสามารถของออสก็คงจะมีคนจ้างบ้างหรอก เออ พี่ออสก็เถียงนะ พี่ออสบอกว่าชักเลือดขึ้นหน้าเว้ย เพราะนอกจาก เพราะก่อนจะเข้ามาในวงการภาพยนตร์จนถึงปัจจุบันในเวลานั้นเนี่ยละครโทรทัศน์ก็พี่ออสบอกว่าตอนก่อนที่พี่ออสจะมาเล่นหนังพี่ออสเขาเล่นละครไอ้ช่องบางขุนพรหมมาก่อนนะช่องสี่อ่ะ มันจะมีงานเล่นเข้ามาตลอดนะ พี่ออสบอกฉันก็เป็นศิษย์มีครูเหมือนกัน ก่อนจะเริ่มแสดงหนังนี่ฉันก็ผ่านการฝึกสอนการอบรม จากครูบาอาจารย์เยอะแยะไป ครูคนไหนบ้างล่ะสออาสนะจินดาอย่างเงี้ยคุณครูผมนะครับ คุณสุพันธ์บุรณพิมพ์เนี่ยป้าต้อย นะฮะคุณสมควรกระจ่างศาสตร์เนี่ยลุงควรอ่า แล้วก็ป๋าพฤหัสบุญหลง คุณศรีนวลแก้วบัวสายคุณมนัสบุญเกียรติปนัสนะ คุณกันศรีนาคประภาแล้วก็ ครูหลวยศรีรัตนา พูดถึงครูสี่ห้าครูกลุ่มนี้ที่พูดถึงนี่ผมก็รู้จักแล้วก็สนิททุกคน แล้วก็เคยไปสมัคร ที่ช่องห้า ตอนนั้นทำข่าวอยู่ก็ไปเขียนจดหมาย เอาไปยื่นใส่มือ ป้าต้อยสุพรรณบุรณพิมพ์ป้าต้อยก็เปิดออกอ่านเลย ป้าต้อยบอกว่าอ้าวแก นี่แกทำข่าวอยู่ดีๆมีสตังค์ใช้อยู่ดีๆแกจะมาเล่นละครทำไม ฮะอยากอดหรือไง ป้าต้อยผมอยากเล่นละครบ้างอ่ะ ไม่เอาแกไปทำข่าวของแกแล้วกัน คือป้าต้อย จนกระทั่งผมเล่นหนังเล่นละครแล้วผมยังบอกป้าต้อยเนี่ยผมถ้าไม่งั้นผมป่านนี้ผมดังไปแล้วเพราะป้าต้อยไม่รับผมไม่รู้ฉันไม่อยากให้แกมาเล่นงั้นก็แกก็รู้ไม่ได้สตังค์ คือตอนนั้นไม่ค่อยได้ตังค์จริงเพราะนักข่าวเนี่ยก็ถามป้าต้อยถามผมเดือนเท่าไหร่ผมตอนได้เดือนเกือบหมื่นตอนนั้นนะนะได้เงินเยอะนะครอบครัวลูกเต้าส่งเรียนอะไรเงี้ยป้าต้อยถึงบอกแกทำข่าวแกก็ได้บูได้ตังค์อยู่แล้วแกจะมาเล่นหนังเล่นละครมันไม่ได้ตังค์หรอก คือตอนนั้นพอไปเล่นมันก็เป็นตัวประกอบใช่ไหม <laughs> แต่ตอนหลังเนี่ยผมก็ได้มาเล่นหนังอยู่เรื่องหนึ่งเล่นเรื่องอมนุษย์มั้งหนังใหญ่ เล่นกับป้าติ่ง พี่ติ่งเนี่ยลูกลูกลูกสาวลูกสาวลูกสาวแม่ต้อยนี่แหละ ซึ่งแม่ติ่งก็ตายไปเมื่อสักพศอะไรอ่ะพศ ห้าสิบกว่าๆเนี่ยนะฮะ ก็เป็นลูกสาวของป้าต้อยนะครับ พี่อ๊อดเขียนต่อไปว่าการต่อรองลุกลามกลายเป็นการท้าทายอ้าว แต่ในที่สุดด้วยไม้อ่อนและไพ่ใบสุดท้ายที่วางลง พี่เชษถึงกับอึ้งและยอมจำนนโดยไม่โต้เถียงอะไรกับออสอีกต่อไป เมื่อได้ยินคำอธิบายเรียบๆจากพี่ออส พี่ออสก็จะอธิบายว่ายังไงวันนี้ผมก็จะไม่กินเวลาของท่านไปมากนะเอาไว้ให้พี่ออสอธิบายในตอนต่อไปแล้วกันอย่าว่ากันนะวันนี้ เวลาในรายการก็กินมาเยอะแล้วเอาไว้ติดตามกันในตอนต่อไปสวัสดีครับ